สวัสดีครับ <laughs> เอาขี้ไก่ใส่หมูหุ้งก้อนบานนี่ หมูพันธุ์ฮอลแลนด์มันมักขี้ไก่ตัว ใส่ปุ๋ยกับบ่มุมขี้ไก่เลย มันสิเฮ็ดให้เป็นหน่วยเป็นผลเป็นหมากเป็นผลดี ขี้ไก่ <laughs> ไก่ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่ไปด้วย มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ใส่ขี้ไก่ มะละกอฮอลแลนด์ครับ <laughs> ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่พอนะครับ <laughs> มะละกอชอบขี้ไก่ครับ อย่าลืมเด็ดขาดคือขี้ไก่ <laughs> เพราะว่ามะละกอ ชอบ ขี้ไก่ครับ <laughs> อย่าลืมเด็ดขาดขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยก็อย่าลืมขี้ไก่ ทั้งขี้ไก่ทั้งปุ๋ย <laughs> ทั้งปุ๋ยทั้งขี้ไก่ ใส่แต่ปุ๋ยขาดขี้ไก่ <laughs> ก็ไม่งามนะครับ ใส่ขี้ไก่จะทำให้มันติดผล ดี มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ กับเขกดำ <laughs> เขกดำ เขกดำก็ มะละกอกินสุกเหมือนกันครับเขกดำ <laughs> มะละกอกินสุก เขกดำ ฮอลแลนด์ มะละกอกินสุก แขกนวล มะละกอกินดิบ <laughs> ตำส้มอร่อย แขกนวล ต้นเล็กก็ใส่เหมือนกันครับ <laughs> เอาปุ๋ย เยี่ยมห้าห้าห้า ลดเมื่อวานนี้ครับ <laughs> วันนี้เพิ่มขี้ไก่เข้าอีก <laughs> หรือหรือจะเค็มเกินใจ <laughs> ไม่เป็นไรนะแต่เก่าไม่เป็นไร โอ้ หนักทางฮอลแลนด์ <laughs> มะละกอกินสุกฮอลแลนด์ <laughs> โอ้สวยดีครับ มะละกอฮอลแลนด์ <laughs> ราคาสูงนะครับมะละกอฮอลแลนด์ เขกดำก็มี ฮอลแลนด์ก็มี พันธุ์พื้นบ้านธรรมดาก็มี <laughs> นี่มะละกอเขกดำครับ กินสุกเหมือนกัน <laughs> มะละกอกินสุกเหมือนกันครับ เอาไปกินหลายผลแล้วนี่เอาไปทดสอบดู เนื้อเนื้อเป็นสีเดียวกัน กับฮอลแลนด์ <laughs> รสชาติอร่อยเหมือนกันครับ <laughs> คลิปหน้าพบกับพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม <laughs>